ทีนี้เรามาดูปัญหาต่อไปนะครับ ปัญหา สนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุที่กระจายตัวบน เส้นตรงที่ยาวมาก นะครับ ปัญหาประจุกระจายตัวบนเส้นตรงที่ยาวมาก สมมุติว่าพิจารณาประจุที่กระจายตัว สม่ำเสมอบนเส้นตรง ยาวอนันต์โดยมีความหนาแน่นเชิงเส้น แลมดา ทีนี้ เริ่มต้นเนี่ยนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนิดหนึ่งว่า เวลาเราพูดถึง คำว่าอนันต์ นะครับ หรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า infinity เนี่ย นะครับมันหมายความว่าอะไร ก่อนหน้านี้เราพูดถึงกรณีของจุด ประจุใช่ไหมครับหรือคำว่าจุดประ จุดประจุอ่ะสมมติว่าดูในกรณีของจุดประจุก็คือจุดประจุก็คือเราพูดถึง วัตถุที่มีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบนะครับ กับระยะทางที่เกี่ยวข้องนะอย่างเช่น มีประจุขนาดเล็กนี้แต่ว่าระยะทางที่เกี่ยวข้องเนี่ย ยาวมากเมื่อเทียบกับขนาดของ ประจุ นะ เมื่อเทียบกับขนาดของประจุ นะครับ ในทางตรงกันข้ามคำว่าอนันต์หรือคำว่า infinity ในทางฟิสิกส์เนี่ยนะครับ เราหมายถึงระบบที่มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับ ปริมาณอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น ถ้าสมมุติเราพิจารณาประจุที่กระจายตัวเป็นเส้นตรงที่ยาวมากๆแต่ระยะที่เราพิจารณาเนี่ยนะ เราพิจารณาระยะที่อยู่ใกล้กับ อยู่ใกล้กับ ตัว เส้นตรงนั้น นะครับ ก็คือระยะที่เราพิจารณาเนี่ย ระยะที่เราพิจารณาเนี่ยนะครับอยู่ใกล้กับ เส้นตรงนั้นเมื่อเทียบกับความยาว ทั้งหมดของประจุอของประจุของเส้นตรง นะครับ อย่างนี้ เราจะถือว่า เส้นตรงนี่ยาวมากจนกระทั่งสามารถใช้เงื่อนไขของความยาวเป็นอนันต์ได้นะครับ ในทางฟิสิกส์ไม่มี สิ่งที่เป็นอนันต์จริงๆนะครับ แม้แต่เอกภพเราก็เชื่อว่ามันมีขนาด และในในทำนองเดียวกันก็ไม่มีสิ่งที่เป็นจุดจริงๆนะครับแม้แต่สิ่งที่เล็กที่สุดอย่างเช่นอิเล็กตรอน เราก็เชื่อว่ามันมีขนาด นะครับแต่ว่าขนาดนั้นเมื่อเทียบกับระยะอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นยังไง ถ้าขนาดที่เกี่ยวอของ ระบบของเราเนี่ยเล็กเมื่อเทียบกับระยะที่เกี่ยวข้องอื่นๆเราจะมองว่ามันเป็นจุด แต่ถ้าขนาดของระบบของเราใหญ่ มากกว่าระยะที่เกี่ยวข้องอื่นๆเราจะเรียกว่ามันมีขนาดเป็นอนันต์นะครับ โอเค ทีนี้ เราลองมาดูปัญหา พิจารณาประจุที่กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอบนเส้นตรงยาวอนันต์ นะครับ โดยนี้มีความหนาแน่นเชิงเส้นแลมดา นะ ปัญหาก็คือจงคำนวณสนามไฟฟ้าที่จุด P ที่อยู่ห่างจากเส้นตรงนี้เป็นระยะเท่ากับ y นะ เราลองมาดูรูปนะครับว่าปัญหานี้รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง <coughs> ลักษณะของ ปัญหานะครับก็จะเป็นอย่างในรูปนี้ นะครับก็คือ <coughs> มีประจุ กระจายตัวเป็นเส้นตรง นะ <coughs> มีประจุกระจายตัวเป็นเส้นตรง แบบนี้ นะครับมีประจุกระจายตัวเป็นเส้นตรงแบบนี้ เสร็จแล้ว ประจุนี้ยาวมากนะครับก็คือปลายของมันเนี่ยอยู่ห่างไปมากนะปลายทางด้านขวาอยู่ห่างไปเป็นระยะ infinite ปลายไปทางด้านซ้ายอยู่ไปห่างไปที่ตำแหน่งลบ infinite เสร็จแล้วเราต้องการจะรู้สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากประจุนี้ที่จุด P นะครับซึ่งอยู่สูงขึ้นมาจาก ตัวเส้นตรงเป็นระยะเท่ากับ y นะ วิธีการคำนวณก็เหมือนกับที่เราเคยทำมาแล้วนะครับ ก็คือ เราก็จะแบ่งเส้นตรงนี้ออกเป็นส่วนย่อยๆนะฮะ สมมติว่าเราแบ่งเส้นตรงนี้ออกเป็นส่วนย่อยๆนะครับ ตรงนี้ โดยให้ส่วนย่อยนี้นะครับมีความกว้างเท่ากับ ดี แซด ส่วนย่อยนี้มีความกว้างเท่ากับ ดี แซด ทีนี้เนื่องจากว่าใน โจทย์ระบุว่า ความหนาแน่น เชิงเส้นของประจุบนเส้นตรงนี้มีค่าเท่ากับแลมดา ดี แซด นะครับเพราะฉะนั้นประจุที่อยู่บนส่วนย่อยนี้ นะฮะ ประจุที่อยู่บนส่วนย่อยนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ดี คิว เท่ากับ แลมดา ดี แซด นะครับ ดี คิว เท่ากับ แลมดา ดี แซด ก็คือค่า ที่ขีดเส้นใต้ไว้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ เรา รู้ประจุ ดี คิว แล้วเราสามารถจะหาขนาดของสนามไฟฟ้าจากส่วนย่อย ดี คิว นี้นะที่จุด P ได้ตามสมการนี้ก็คือใช้กฎของคูลอม นะครับ ดี อี มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ พาย เอปซิลอนศูนย์ แลมดา ดี เอส อ่าไม่ใช่ ดี เอส นะครับ ตรงนี้แก้ นิดหนึ่ง ตรงนี้จะต้องเป็น ดี แซด นะครับ ตรงนี้จะต้องเป็น นะฮะ dz นี่ต้องเป็น z นะครับ dz <coughs> ซึ่ง lambda dz ก็คือ dq ใช่ไหมครับ ไอตัว lambda dz ตัวนี้ก็คือ dq นั่นเอง นะฮะ แล้วก็หารด้วยระยะจาก dq ไปจนถึงจุด P นะครับ ทีนี้ ในที่นี้เราตั้งระบบ coordinate เอาไว้โดย เริ่มต้นจุด อ้างอิง ไว้ที่จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเราอ้างเรากำหนดจุดอ้างอิงไว้ที่ตรงนี้ ให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ z เท่ากับศูนย์ นะครับ แล้วที่จุด ดี คิว ที่เราพิจารณาเนี่ยอยู่ห่างจากจุด z เท่ากับศูนย์ เป็นระยะเท่ากับ z นะครับ เพราะฉะนั้น r ของเรา นะครับ r กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ y กำลังสองบวก z กำลังสองนะ y คือ ความสูงของจุด P ถึงเส้นตรง นะครับ อันนี้ก็ใช้กฎพีทาโกรัสธรรมดา อันนี้ค่าที่เราได้คือขนาดของสนามไฟฟ้านะครับ แต่อย่างที่เคยพูดแล้วว่า เวลาเราจะรวมสนามไฟฟ้าเข้าด้วยกันเนี่ย เราจะต้องคิดถึง ทิศด้วยนะครับ คิดถึงผลของทิศด้วย นะครับ ทีนี้เมื่อเราคิดถึงผลของทิศเนี่ยนะครับ เราจะพบว่า จากสมมาตรของปัญหาสังเกตนะครับ สมมาตรมาอีกแล้ว จากสมมาตรของปัญหา นะครับ จะเห็นว่าสนามไฟฟ้าสุทธิหรือสนามไฟฟ้าลัพธ์จะมีเฉพาะองค์ประกอบในแนวแกน y เท่านั้น นะฮะ ก็คือเราจะคิดเฉพาะองค์ประกอบตามแนวแกน y ของสนามไฟฟ้าเท่านั้น ถามว่ารู้ได้ไง กลับไปดูรูปนี้อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าถ้าเราพิจารณา ประจุ ดี คิว ตัวนี้ นะฮะ เราพิจารณาประจุ ดี คิว ตัวนี้เนี่ย สมมติว่าตรงนี้เป็นประจุบวก นะครับ เพื่อความสะดวก ก็จะเห็นว่า สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้น ก็จะมีทิศชี้แบบนี้ นะฮะ ตรงนี้ก็คือ ดี อี นะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราดู ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่ง นะฮะ ที่ อยู่ห่างไปเป็นระยะเท่ากับ Z เหมือนกัน แล้วก็มีความหนา เท่ากับ ดี แซด เหมือนกัน แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ ของจุดอ้างอิง Z เท่ากับศูนย์ นะครับ แล้ว สมมติเราลากเส้นจากจุดนี้ไปถึงจุด P ก็จะได้ว่าระยะห่างตรงนี้ นะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับ R เช่นเดียวกัน และ เมื่อเราดูทิศของสนามไฟฟ้า นะฮะ ก็จะเห็นว่าทิศของสนามไฟฟ้า ดี อี ตัวนี้ นะฮะ ทิศของสนามไฟฟ้า ดี อี ตัวนี้ ก็จะมีทิศดังเส้นสีแดงในรูประยะห่าง R เท่ากัน เพราะฉะนั้นขนาดของสนามไฟฟ้าจะเท่ากัน นะครับ แต่ทิศ มันจะ ชี้ ในลักษณะอย่างรูปนี้นะครับ สมมติตรงนี้เป็นมุมซีตา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราแยกองค์ประกอบตามแนวแกน Z ออกมา ตัวนี้คือ ดี อี แซด ของ ประจุ ดี คิว ตัวทางซ้าย นะฮะ ดี อี แซด ของประจุตัวทางซ้าย นะครับ ในขณะที่ถ้าดูประจุตัวทางขวา ตัวนี้ก็คือ ดี อี แซด ของประจุตัวทางขวา จะเห็นว่าจากสมมาตรเนี่ย ขนาดเท่ากัน มุมเซตาเท่ากันอย่างในรูป ตัว ดี อี แซด ของประจุทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาเนี่ย ตัวสีเขียวกับสีแดงสองตัวนี้ จะหักล้างกันเอง ใช่ไหมครับ จะเหลือเฉพาะ องค์ประกอบในแนวดิ่ง เท่านั้น นะฮะ จะเหลือเฉพาะองค์ประกอบในแนวดิ่งเท่านั้นที่จะเห็นว่า มีทิศ เดียวกัน นะฮะ ก็คือจะเหลือเฉพาะองค์ประกอบในแนว E D E Y เท่านั้น นะครับ ก็คือจะเหลือเฉพาะ ดี อี วาย เท่านั้น นะที่ ไม่ได้หักล้างกัน เพราะฉะนั้น เราจึงบอกว่าสนามไฟฟ้าสุทธิเนี่ยนะครับจะมีเฉพาะองค์ประกอบตามแนวแกน y ทีนี้อันนี้เราดูแค่สองจุดใช่ไหมแต่จะเห็นว่าถ้าสมมุติ เรามาดูที่จุดอื่นอย่างเช่น มาดูที่จุดตรงนี้ นะครับ มาดูที่จุดตรงนี้ มันก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปเป็นระยะเท่ากันแต่อยู่ในฝั่งตรงกันข้าม นะครับ เช่นเดียวกันอย่างเช่น ก็จะมีจุดสีแดงตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันจะมีคู่ของมันเสมอนะมันจะมีคู่ของ ของมันเสมอ นะที่จะทำให้เกิดการหักล้างกันอย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จึงบอกว่าเมื่อเราคิดรวมทุกๆส่วนย่อยแล้วเนี่ยจะเหลือเฉพาะองค์ประกอบตามแนวแกน y เท่านั้น ของสนามไฟฟ้านะครับ ซึ่งองค์ประกอบตามแนวแกน y นี้ถ้าเรานิยามมุมเซตาอย่างในรูป นะครับมุมเซตา ตามรูปนี้ องค์ประกอบตามแนวแกน y ก็คือ เอ่อ e cos theta ใช่ไหมครับ เพราะว่า จะเห็นว่า จะเห็นว่า ตรงนี้ คือมุมซีตา ตรงนี้คือมุมซีตา นะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบตามแนวแกน y ก็จะเป็น de cos theta ครับ